สวัสดีครับผม MORLHAM GAMER วันนี้เราก็มาอยู่กับเกม LIMBUS COMPANY กันอีกเช่นเคยนะฮะ โดยในวันนี้เนี่ยผมจะมาอธิบาย buff ใหม่ของพี่ Heathcliff ชุดใหม่ที่กำลังจะมาในวันพฤหัสนี้นะฮะ ซึ่งต้องบอกไว้ก่อนว่าผมจะแปลแค่ buff เท่านั้นนะ เพื่อที่ว่าคลิปรีวิวของผมเนี่ยจะได้ไม่ต้องแปล buff อะไรเยอะแยะนะ งั้นเราไปเข้าเนื้อหาหลักของคลิปนี้กันเลยดีกว่า โดยใน Identity ใหม่ของพี่แกชุดนี้เนี่ยจะเป็น Identity ที่มี buff เฉพาะตัวที่มีแค่พี่แกชุดนี้เท่านั้นที่จะสามารถใช้ได้ในตอนนี้นะ โดยเราเนี่ยจะเริ่มจาก buff ง่ายๆก่อนอย่าง buff Coffin กันก่อนนะฮะ อันนี้เนี่ยจะมีความสามารถที่จะทำงานตอนจบ turn นะ โดย buff นี้เนี่ยจะให้ค่าสถานะต่างๆ เท่ากับแต้มของ buff Coffin นั่นเองฮะ ไม่ว่าจะเป็น Damage Up Class Power Up และก็ยังให้ความเร็วกับแกด้วย ซึ่ง buff ทั้งหมดที่ผมพูดไปเนี่ย มันจะได้ตอนที่เข้าสู่ turn ต่อไปนะ และ buff Coffin เนี่ยจะเก็บได้สูงสุดอยู่ที่ 10 แต้มนะฮะ เพราะว่า buff อันนี้เนี่ยถ้ามันไม่ limit ว่ามัน buff ได้สูงสุดเท่าไหร่นะ buff นี้มันอย่างโกงเนี่ย เพราะถ้าเก็บ buff Coffin ครบเนี่ยพี่ Heathcliff แกเนี่ยก็จะได้ damage เพิ่มขึ้นถึง 100%เลยนะ และยังได้บวก Class Power Up ได้สูงสุดถึง 10 แต้มเลยด้วย มันโคตรจะโมเลยนะอันนี้เนี่ย ซึ่งเราก็ต้องรอดูแหละว่ามาจริงๆเนี่ยมันจะ limit ไหม แต่ผมว่ามันน่าจะไม่มีนะ อันนี้เนี่ยน่าจะทำให้หลายๆคนเนี่ยงงกันว่ามันทำอะไรได้กันแน่ ซึ่งไอ้ buff นั้นมันก็คือ Wild Hunt นั่นเองฮะ อันนี้เนี่ยมันจะมีความสามารถที่ยาวมากๆเลยนะ จะแปลแบบที่ผมเข้าใจก่อนนะ โดยมันเนี่ยจะมีความสามารถคนที่ได้ buff นี้ไปครั้งแรกเนี่ยเขาจะไม่ตายนะฮะ และเขาเนี่ยจะมีเลือดค้างอยู่ที่1กว่าจะจบ turn นั้นนะ และพอจบ turn เนี่ยเขาก็จะได้ฮิวเลือดและก็เปลี่ยนค่าสติให้เท่ากับที่ buff นี้มันบอกนะ ซึ่งจากใน spoil ตรงนี้เนี่ยเขาไม่ได้บอกนะว่าเหลือเท่าไหร่นะ แต่ผมเดาว่าน่าจะเหลือค่าสติไว้ที่ 15 แต้มนะ ส่วนถ้าคนที่ถือ buff นี้เนี่ยถูกฆ่าด้วยการโจมตี เราจะได้4 Ego หรือว่า Ego Resource ที่เรามีอยู่น้อยที่สุดในตอนนั้นนะ และคนที่มาฆ่าหรือว่าโจมตีใส่ผู้ที่ถือ buff นี้เนี่ยก็จะถูกแปะ debuff Sinking ใส่ด้วย และที่เด็ดของ buff นี้เลยเนี่ยถ้าคนถือ buff นี้เนี่ยตายตอนจบ turn เนี่ยเขาก็จะถูกชุบชีวิตขึ้นมานั่นเองฮะ ซึ่งในตอนนี้เนี่ยผมเข้าใจว่า buff นี้เนี่ยมันจะหายไปตอนที่ชุบขึ้นมาแล้วนะ โดยผมจะสรุประบบการทำงานของ buff นี้สั้นๆนะ เพื่อนกำลังจะถูกฆ่าใช่ไหมพี่ Heathcliff ก็จะให้ buff Wild Hunt ให้กับเพื่อนก่อน และใน turn นั้นเนี่ยเพื่อนคนนั้นก็จะไม่ตายจนกว่าจะจบ turn พอถึง turn ต่อไปหากเพื่อนตายเขาก็จะถูกชุบขึ้นมา และ buff นี้เนี่ยก็จะหายไปนะฮะ แต่เอาจริงๆเนี่ยเราก็ต้องรอดูแหละว่ามาจริงๆมันจะเป็นแบบนี้ไหมนะ เพราะว่านี่เนี่ยก็เป็นแค่การแปลแบบคร่าวๆของผมเท่านั้นนะฮะ ส่วนต่อไปอันนี้ก็โหดเหมือนกัน มันก็คือ buff Dullahan นั่นเองฮะ อันนี้เนี่ยมีความสามารถที่จะทำให้พี่ Heathcliff แกเนี่ยได้รับพลังโจมตีเพิ่มขึ้น และค่าความเร็วพื้นฐานของแกเนี่ยก็จะเพิ่มขึ้นเช่นกันนะฮะ แต่จะแลกมากับว่าแกจะตัวบางลงนั่นเองฮะ และเมื่อตอนจบ turn เนี่ย ถ้าหากว่าพี่ Heathcliff แกเนี่ยมีค่าสติต่ำๆใช่ไหมแกก็จะสุ่มว่าจะได้ buff Dullahan เพิ่มขึ้น หรือว่าจะถูกลด buff Dullahan ลงนั่นเองฮะ และในขณะเดียวกันเนี่ยแกก็จะลดค่าสติของแกเอง ตามจำนวน buff Coffin ที่แกมีนั่นแหละฮะ นอกจากแกจะเก่งขึ้นแล้วเนี่ย แกยังจะขี่ม้าสุดเท่ด้วยนะ บอกเลยในเกมเนี่ย ตอนนี้ไม่มีใครเท่เท่าพี่แกละ และ buff อันสุดท้ายเนี่ยอย่าง Impending Ruin อันนี้เนี่ยจะเป็น buff เกี่ยวกับ debuff Sinking นะฮะ โดยความสามารถของมันจะทำงานแตกต่างกันตามประเภทของเป้าหมายด้วยนะ อย่างเช่นถ้าใช้กับเป้าหมายที่มีค่าสติ แกก็จะเปลี่ยนระบบค่าสติของเป้าหมายนั้นให้เป็น rune ซึ่งระบบนี้เนี่ยเขาจะได้รับ debuff sinking เลขหน้าทุกๆครั้งที่จบ turn นั่นเองฮะ และยังทำให้เป้าหมายเนี่ยชนกากกว่าเดิมด้วยฮะ และถ้าหากเป้าหมายคนนั้นเนี่ยเขาเข้าขั้นเสียเส้นเสียสติอยู่เนี่ยเขาก็จะได้ sinking เลขหน้าเพิ่มเติม และก็ยังจะชนกากกว่าเดิม ส่วนถ้าเราใช้ไอ้ debuff เนี่ยไปใส่คนที่ไม่มีค่าสติล่ะ จะเป็นยังไง มันก็จะทำให้โอกาสทอเรียนออกหัวเนี่ยออกยากมากยิ่งขึ้นนั่นเองฮะ และ buff นี้เนี่ยจะลดลงทุกๆครั้งที่จบ turn นะ ก็จบกันไปแล้วกับคลิปสั้นๆในวันนี้นะ ซึ่งผมก็ขอบอกเลยว่านี่เป็นแค่การแปลจากความเข้าใจของผมเท่านั้นนะ ผมก็ยังไม่ชัวร์หรอกว่าจะเป็นไปตามนี้ทั้งหมด แต่ส่วนใหญ่เนี่ยผมก็คิดว่าน่าจะประมาณนี้แหละฮะ ยังไงก็ถ้าใครอยากจะเปิดหาพี่ Heathcliff ชุดนี้เนี่ยก็ขอให้ได้กันทุกคนนะฮะ ใครที่กดกาชาก็ขอให้ออกได้ภายใน10 roll นะ งั้นไว้เจอกันคลิปหน้านะฮะ สวัสดี